สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตรายงานสถานการณ์ราคาสินค้าประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หมูเนื้อแดงราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งห้า บาท ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่ ไก่เนื้อน่องติดสะโพกราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดห้า บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ สามจุดสองสอง ไก่เนื้อทั้งตัวรวมเครื่องในราคา เจ็ดสิบหก บาท ต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อนน่องราคาเฉลี่ย แปดสิบ บาท ต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อนสะโพกราคาเฉลี่ย แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อน เนื้อออกติดหนังราคาเฉลี่ย แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อนไข่ ไข่ไก่เบอร์สามราคาเฉลี่ย สี่จุดสองหก บาท ต่อฟองเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ห้า บาท ต่อฟองคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสอง น้ำมันพืชขนาด หนึ่ง ลิตร น้ำมันถั่วเหลือง สี่สิบเจ็ด บาทต่อขวดลดลงจากเดือนก่อนที่ราคา สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ บาท ต่อขวดคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม น้ำมันปาล์มราคาเฉลี่ย สี่สิบแปด บาทต่อขวดราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อน หมวดผักสดราคาปรับลดลงได้แก่คะน้าราคาเฉลี่ย สามสิบจุดสามสอง บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย สามสิบห้าจุดห้าแปด บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดแปด ถั่วฝักยาวราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบห้าจุดสามศูนย์ บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย แปดสิบเอ็ดจุดห้าห้า บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกเจ็ด กะหล่ำปลีราคาเฉลี่ย สามสิบห้าจุดศูนย์เก้า บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย สี่สิบสองจุดสองเก้า บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยและ สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม กวางตุ้งราคาเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดสามสอง บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ แปดจุดเจ็ดหก ผักกาดขาวปลีราคาเฉลี่ย สามสิบสาม หกสิบเก้า บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยและ ยี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง ผักบุ้งจีนราคาเฉลี่ย สี่สิบสามจุดสองแปด บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย ห้าสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดแปดหก ต้นหอมราคา ห้าสิบสามจุดเจ็ดหก บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย หกสิบสี่จุดสองเก้า บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยและ สิบหกจุดสามแปด ผักชีราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบหกจุดเก้าหก บาท ต่อกิโลกรัมลดลงจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเก้า บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยและ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า ราคาปรับสูงขึ้นได้แก่พริกขี้หนูจินดาแดงราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองสาม บาท ต่อกิโลกรัมสูงขึ้นจากเดือนก่อนที่ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้าเจ็ด บาท ต่อกิโลกรัมคิดเป็นร้อยและ สิบเอ็ดจุดสี่แปด มะนาวเบอร์ หนึ่งถึงสอง ลูกละ สองจุดห้าศูนย์ ราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อน หมวดข้าวสารข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ต่อ ห้า กิโลกรัม และข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อน